คุณผู้ชมคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นปีแรกของการดำเนินงานของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งในปีดังกล่าว สนามบินแห่งนี้มีอาคารผู้โดยสารแบบเดี่ยวที่ใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลก และมีหอบังคับการบินที่สูงที่สุดในโลก นอกจากนี้ที่นี่ยังกลายเป็นจุดที่นักเดินทางจากทั่วโลกนิยมแวะถ่ายภาพเป็นที่ระลึก และแชร์ภาพขึ้น อินสตาแกรม มากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อีกด้วยค่ะ ในปีนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครบรอบ เจ็ด ปีแล้วนะคะ บริษัทท่าอากาศยานจำกัดมหาชน จึงจัดกิจกรรม Seven Year Delight เพื่อคืนกำไรให้กับลูกค้าและผู้ใช้บริการ โดยมีผู้ประกอบการร้านค้าภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้การสนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะครบ เจ็ด ปีนะคะ แล้วก็เป็นการโปรโมทให้ส่วนที่เป็นสนับสนุนกิจกรรมของร้านค้า ผู้จำหน่ายผู้ที่มีกิจกรรมเชิงพาณิชย์ร่วมกันในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยมีทางบริษัท King Power กับทางบริษัท Mercedes-Benz นะคะ เป็นผู้สนับสนุนหลักนะคะ แล้วก็รวมทั้ง ร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่ากิจกรรมที่เป็นการบริการทั้งหลายของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี่ก็เป็นการทำแคมเปญร่วมกันโดยเริ่มมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็มาเสร็จสิ้นเอาในวันนี้ แล้วมีการจับฉลากรถเบนซ์ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่ง เท่าที่เห็นในโอฉลากเยอะมากเลย มีคนเข้ามาร่วมก็ดีใจนะคะ มีคนเข้ามาร่วมกิจกรรมอันนี้เยอะมาก
และสำหรับผู้ที่โชคดีได้รับรางวัลรถเบนซ์ ซี หนึ่งแปดศูนย์ คูเป้ ที่มีมูลค่าร่วม สาม ล้านบาทก็คือ มิสเตอร์ วาทารุ ทาเคชิ จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ โดยในการจับรางวัลครั้งนี้มีผู้แทนจากหน่วยงานสำคัญต่างๆมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยค่ะ